สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้งานพันไม้งามสวนหลวงรอเก้าวันสุดท้าย ตูนออกมาเดินแล่นๆ สายักเครื่องหวานๆกระแทกปาก ให้หายแซบออกมังอีเตอะก็ต้องเดินมาโซนนี้แล้วแหละ โซนชาววัง ตลาดบอกตลาดน้ำยังขนมโคเคกอง นี่กัดหรือกีหรือว่าข้าวมาก นี่กัดหลกชุบทำเป็นโรบโลกไม้ สีสันงามงามแดงแดงเขียวเขียวน่ากินเจ้าวาด นี่กัดขนมบุลันดันเมฆกับบุลันดันหมอก บุลันดันเมฆและบุลันดันหมอกค่ะ ขนมชาววังโบราณ และกัดยังข้าวหลาม ขนมห่อและกัดขนมทองหยิบทองยอด แมทขนุนไส้กระแจงน่ารักน่ารักเจ้าวาด นี่กัดบรรยากาศช่วงค่ำๆเนาะ เป็นบรรยากาศตลาดบอกตลาดน้ำยังนักท่องเที่ยวมาเรโคเคกอง